มันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้
กล้องซูม หมุนที่หางครับ ฟึบ ฟึบ ฟึบครับ อ่ะ วืด น่ารักมาก กล้องซูมไปเลยครับดูเด็กบ้างเลย พอซูมมันเสร็จแล้วก็มาซูมความหล่อของผมต่อ ฟึบ อ่ะ
ถ่ายอยู่นั่นแหละง่วงนอนแล้วไงนะ
กลับมาถ่ายคนหล่อดีกว่าพี่ ก้องครับ พี่ก้องหมุนมา พี่ก้องบอกมึงจะเอาไงนะ เกมแม่งเล่นไม่ได้ซึ่ง
อ้าวแล้วไปไหนกันมา
ไม่เล่นเกม
แล้วมันเล่นไม่ได้แล้วจะเล่น
โหลดอยู่ไม่ยังไม่ได้เล่นเลยนั่งโหลด แม่งก็โหลดจาก15 ชาติแล้วเนี่ยไม่ได้เล่น
แสดงว่ายังมีคนอยู่พลาซ่าอยู่อีก
ก็ใช่ไอ้บอยไอ้ต้นมันเล่นได้แล้วตอนนี้เล่นไม่ได้คนเดียว
สนุกดี
ก็เลยสบายดีนั่งแงว
โอเค
นึกว่าเขาหลับกันหมดบ้านแล้ว
หนูต้องอดข้าว1 วัน
เพื่อ
เพื่อพี่ฝรั่ง
ทำไมอ่ะ
ที่สัญญากันไว้ไง
สัญญาไว้ว่าจะอดข้าวให้ฝรั่งเหรอ
ถ้าพี่ฝรั่งออกจะอดข้าวถ้าหนูออกพี่ฝรั่งจะมาแก้ผ้าเดินรอบบ้าน
อ๋อ อดข้าวกี่วัน
วันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้
อ่ะ <laughs> อ๋อพรุ่งนี้ตอนเย็นมีนั่น
เพราะพรุ่งนี้มีปาร์ตี้
โอ้โหอ้วน
อดวันจันทร์
อดเดี๋ยวก็เป็นลมจ้าคงเม
อดวันจันทร์กินแต่ผลไม้ กินโยเกิร์ตนิดนึง
ดีอะผอมได้ผอมไหมพี่
เออของวันเดียว
อยากรู้โจทย์แล้วเว้ย
ก็อยากรู้
ไปแล้วพูดคนเดียว
คิดถึงแม่อะ